น้ำมาปลาก็ลงลี่ลงโต่งค่ะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนอยู่นาทั้งวันเลยก็อยากลงไปเอาเองกับมืออยู่ว่าแว่นย่านปิง
แว่น แต่ สมัย
ก่อนตอนที่แว่นยังเด็กอะจำได้ว่ามันไม่มีปิง แต่ว่าที่นาตรงนี้เคยน้ำท่วมอาจจะลอยมาจากที่อื่นหรือว่ามาจากผักตบผักก้านจองผักอะไรที่พ่อเอามาปลูกก็ไม่รู้นะคะ
มันก็ หรือ แว่น
แต่ว่ามันก็มีไม่เยอะหรอกรู้เพราะว่าปีก่อนๆนู้นลงไปลกก้าแล้วก็ปิงจับขานี่นะทุกคนปลาที่ได้ก็มีแต่ปลาเล็กๆปลาช่อนตัวน้อยเขาก็จะเอาไปปล่อยเป็นปลาสูตรไม่รู้ตายหรือยังเนี่ยใกล้แล้วแต่ก็รอดอยู่ลอยไปแล้วปล่อยไปในบ่อนี่แหละเลี้ยงให้มันโตก่อนแต่ปลาเล็กๆค่ะทุกคนช่วงนี้หมามีไม่อึดแนวกินเลยพ่อก็เอาปลาไปปล่อยนะคะ
ที่ นี่ อันนี้ มีนะ ได้ ช่วง นี้
และปลาส่วนมากแม่ก็จะเอาไปทำปลาแดกปลาร้านี่แว่นเอาดอกจอกมาปลูกที่นาด้วยเอามาจากอ่างเล็กๆที่อยู่บ้านแว่นนั่นแหละเอามาปลูกนะทุกคนมันมีนิดเดียวเองนะแต่ว่ามันขยายไวมากนี่เอามาแค่บางส่วนนะคะยังอีกเยอะเลยปลาทุกคนเดี๋ยวพาไปดูแม่ทำปลาร้ากันแม่
เอา ตอน อัน
สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ
ก็จะเอาขี้ออกทั้งหมดแต่ไม่เอาหัวออกอันนี้เป็นปลากระเดิดล้วนเลยก็ปล่อยให้มันเหม็นนิดนึงมั้งก็เอาลำใส่กับเกลือแว่นก็ไม่เคยทำนะมีแต่แม่แหละที่ทำทีนี้ก็พาไปทำก้อยปลากินปลาซิวทั้งหมดนะคะพ่อเด็ดหัวเอาขี้ออกให้เรียบร้อยก็จะบีบใส่มะนาวก่อนก็หินน้ำมันออกปรุงเครื่องด้วยปลาร้าข้าวคั่วใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่พริกส่วนมากพ่อกับแม่เขาก็จะกินปลาร้าที่เขาทำเองนะคะบางครั้งเขาก็กินน้ำปลาร้าชอวันดีแว่นให้กินน้ำปลาร้าชอวันดีตลอดเลยเพราะว่าแว่นนะชอบรสชาติน้ำปลาร้าชอวันดีเสร็จแล้วก็ให้พ่อมาชิมดูพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปกินที่ฟากทงกับเพื่อนอยู่นู่นอยู่อีกฟากหนึ่งส่วนน้องชายนี่ก็อยากกินปิ้งปลาแม่ทุกคนครัวนี่บางทีก็กินอะไรไม่ค่อยเหมือนกันหรอกมีวัตถุดิบเดียวกันแต่ว่าอยากกินคนละเมนูส่วนแม่เราก็ไปคั่วก้อยสุกมาเรียบร้อยนี่เราไม่กินดิบนะคะปลาที่ปิ้งก็จะเป็นปลาช่อนปลาขาวนี่ตัวใหญ่ก็พอได้อยู่นะแต่ว่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่พอได้ขายกับเขาหรอกราคาอยู่บ้านเฮามันก็ดีแบบนี้ได้กินอาหารที่เป็นธรรมชาติได้กินอาหารตามฤดูกาลอยู่ในเมืองกับอยู่บ้านนอกมันก็ดีคนละแบบปลาก็เอาไปล้างในน้ำนี้เลยเวลาปิ้งก็อย่าลืมที่จะใส่เกลือเพราะว่ามันจะทำให้ปลานะไม่ไหม้แล้วก็ให้มีรสชาติออกเค็มๆนิดนึงใส่เกลือเยอะปลาเราก็ยิ่งจะไม่ไหม้นะทุกคนแต่ว่าปลามันจะเค็มมาดิเราก็ต้องลอกหนังทิ้งเอาเนาะปิ้งปะไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยมาดูสิทุกคนน้ำขึ้นมาเต็มหนองสระเลยน้ำจะท่วมนาไหมเนี่ยมาทุกคนมากินข้าวด้วยกันดีกว่าก็เอาแจ่วบองจากบ้านมากินด้วยนะปิ้งปลาก็สุกแล้วกว่าจะได้กินข้าวเที่ยงในแต่ละวันนี่คือบ่าย
นะ เลย แล้ว มั้ง ปลา เป็น นะคะ แว่นก็ แล้ว ใส่ ใส่ ส่วน เพราะ ทำ พอ เอาไปกิน อะ ครอบ ค่ะ เรา นี่ แหละ อยู่ ปลา ยิ่ง แต่คน พริก นะ แว่น นี่
2บ่าย 3อะคลิปนี้ยาวหน่อยนะทุกคนประมาณ7นาทีคนบอกว่าสาวแว่นนี่โอ้ยทำคลิปสั้นจังเลยกำลังดูเพลินๆอยากทำคลิปยาวอยู่นะทุกคนแต่กลัวทุกคนรำคาญทางคลิปนี้พูดไม่หยุดเลยเป็นหมาแม่ลูกอ่อนนะทุกคนมันก็จะผอมๆหน่อย
มี ก็อยาก เพราะว่า นี่
บางคนก็คิดว่าแว่นเอาคลิปเก่ามาลงนี่คือคลิปใหม่ล่าสุดนะทุกคนว่าตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วนั่งไปนั่งมาก็ว่าจะไปเก็บผักโบว่าน้ำล้นคันเทนาขึ้นมาย่างไปโอ้ยคงจะไม่ไหวหรอกย่านปิงจับกลับดีกว่าเวลาอยู่กับธรรมชาติก็ย่านแต่พวกบงพวกปิงพวกแมงไม้นี่ก็ไม่ได้ย่านทั้งเบิดนะส่วนมากก็ย่านบงย่านปิงย่านงู
อัน เพราะว่า นั่ง แต่ ว่า แต่แหละ ส่วน คลิป
นี่ดูยาวๆกันไปเลยนะคะเพราะแว่นจะทำหลายเมนูด้วยอันนี้ก็เด็ดหัวปลาซิวออกแล้วก็คั้นเอาขี้มันออกเพื่อที่จะไปทำมกปลาซิวอีดก็ได้นะแม่เอาไปทำส้มแล้วแหละเวลาคั้นขี้ปลานี่คั้นใส่เข่งก็คือดีมากปลาก็จะสะอาดใส่กิ๊กอย่างนี้เลยนั่นน้องชายไปยามปลาลี่มาอีกแล้วอันนี้ก็คือสดๆใหม่ๆเลยสักแป๊บหนึ่งน้องชายก็ชวนไปยามมองน้องชายบอกว่ามันน่าจะได้เยอะปะไปยามกันดีกว่าโอ้ยมีน้ำอีกแล้วคนก็ย่านเนาะแต่แม่บอกว่ามันไม่จับหรอกย่างไปก็เสียวขาไปก็คนมันย่านนะทุกคนมันก็ต้องระแวงเป็นปกติว่ามันย่านมากถ้าจับนี่มีร้องแน่นอนนี่ได้ปลาแล้วหนึ่งโอ้โหอุตส่าห์เอากระสอบมาใส่ยกขึ้นมานึกว่าจะเยอะได้แค่
นี่ ปลา ปลา โอ้ ติ
2-3 ตัวเท่านั้นแหละอุ้ยไม่ไหวแล้วขอกลับก่อนดีกว่าปลาเดี๋ยวไปเทสหมกปลาต่อดีกว่าอุปกรณ์ก็พร้อมแล้วใบตองก็มีแค่ไปตัดเอาเวลาไปเอาใบตองนี่ก็ยกถ้วยปลาซิวมาด้วยเพราะว่าย่านหมามันเอาไปกินมีทั้งหมาทั้งแมวนะอยู่ที่นาเนี่ยตอนนี้ยังไถสวนทำสวนไม่ได้เลยน้ำก็ท่วมสวนเราก็ต้องเอาใบตองมาลนไฟก่อนก็ปาดเอาก้านมันใช้เป็นต้อก่อนที่จะไปทำก็จะล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อกี้นี่ล้างแค่น้ำที่อยู่ในทุ่งนาแล้วก็มาขอดหัวสิงไคเป็นม้วนๆก็มาปรุงเครื่องด้วยปลาร้าแป้งนัวเกลือนิดหน่อยคนๆให้เข้ากันแล้วก็เอาไปใส่ใบตองเลยนี้ว่าจะมกประมาณ3มกแต่คิดเบิ่งแล้วน่าจะได้แค่2มกเพราะว่าจะมกให้แม่แล้วก็เอาไปฝากน้องที่บ้านด้วยเวลาทำกับข้าวทำอะไรนะทุกคนทำน้อยๆไม่ค่อยเป็นหรอกเยอะตลอดเลยอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามกปลานะคะเขาเรียกว่าหนาปลานี่ได้2มัดปะเอาไปย่างไฟกันเลยย่างทิ้งไว้เดี๋ยวจะไปหาทำอย่างอื่นต่อและนี่แม่เลือกปลากระเดิดไว้ให้แม่บอกว่าให้เอาไปทำส้มโอ้ยแล้วก็ให้ครัวเสาะเกล็ดเอาขี้เอาอะไรมันออกมีดก็ไม่ค่อยคมมาไปรับมีดก่อนปลากระเดิดที่ไทยก็น่าจะเรียกว่าปลากระดีนะคะนี่ตัดหัวตัดขี้ออกเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เสาะเกล็ดเดี๋ยวว่าจะเอาไปถูๆในเข่งนี่แหละแต่ว่ามันไม่ออกแฮะทุกคนก็เลยต้องมาเสาะเกล็ดทีหลังโอ้ยตัวก็เล็กทุกคนทำยากนิดนึงนะทำเป็นชั่วโมงเลยนั่งอยู่ก็มีปวดหลังบ้างแหละก็ต้องทำนะแม่แล้วก็ทำเก็บไว้กินได้นานด้วยตะงองนี่เหมือนจะเมาเหล้านิดนึงนะอยากขี่กระมังโอ้ยตะงองขี่ไม่ได้แม้กระมังมันเล็กไปตะงองก็เลยคิดวิธีออกเอาห่วงยางเข้าไปโอ้ยแว่นดูก็รู้ว่ามันไม่ได้ไหมพ่อเอาแล้วอ่ะนั่นไงไม่เชื่อวันนี้คิดยังไงอ่ะไปกินเหล้ามาแน่เลยป๊อกสองป๊อกเนี่ยสนุกพ่อแล้วเอ้าพ่อบอกว่าอยากลงมาไหมมันเย็นดีนะโอ้ไม่เอาพ่อไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนก็ยังทำงานไม่เสร็จด้วยจ้ากลัวมันมืดด้วยพ่อแบบว่าเล่นสนุกใหญ่เลยทุกคนตอนแรกก็คิดว่าจะเล่นรอบเดียวนะแต่แบบกลับไปกลับมา
อุป ตอน แล้ว เพราะว่า แล้ว วัน เว อ นี่ นี่ แม่ โอ เก็บ เลยอะ แต่ สั่ง ส่วน มัน ต เอา เออ โอ้ แล้ว ตอน
5-6 รอบบ่อนี้เป็นบ่อที่เลี้ยงปลาธรรมชาตินะจะให้อาหารเป็นพวกปูไม่ได้ให้หัวอาหารอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อใหญ่จะเลี้ยงด้วยหัวอาหารอันนั้นเลี้ยงปลานิลนี่ทุกคนได้ปลาข้อใหญ่ด้วย
บอก ค่ะ ว่า ส่วน
เดี๋ยวจะเอาไว้ปิ้ง ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยปลาไว้เนาะ เวลาแบบอยากกินไม่มีอะไรกินก็มาจับไปกินได้เลยง่ายๆทุกคนกว่าจะเซาะเกล็ดกว่าจะอะไรเสร็จโอ้ยเมื่อยจังเลยส้มปลาก็ต้องใส่กระเทียมแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยประมาณคำหนึ่งแล้วก็ล้างน้ำเอายางเมือกมันออกก่อนก็นำกระเทียมเนี่ยไปทุบส่วนปลาก็เอาไปบ้างๆแล้วก็ทุบๆเช่นกัน
มา ทำ แล้ว ทุบ
ก็ทำอย่างนี้เหมือนกันทุกตัวเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่แป้งนัวลงไปนิดนึง คนๆผสมให้มันเข้ากันแค่นี้ก็เป็นส้มปลาแล้วค่ะทำเสร็จแล้วก็ใส่กระปุกไว้นะคะ ใส่แค่กระปุกนี้ก็น่าจะพอแล้ว นี่แค่นี้เราก็มีอาหารการกินแล้วปลาทุกคนทำส้มปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูมกปลาของเราเอ้ยหนาปลาของเราย่างไฟอ่อนๆนะมันก็เลยนานสงองเหนื่อยไปนอนและส่วนยายขันก็จะไปปิ้งปลาไว้กินแลยายขันบอกว่าให้แว่นรอกินข้าวเย็นด้วยกันแล้วค่อยวันนี้ก็คือกินข้าวเย็นที่นากว่าจะได้กลับก็คือมืดเลยค่ะทุกคนไปกลับคิดถึงน้องเชอแล้ว
ซุก แรง กลับ